สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่น้องซี่ทุกท่านครับผมครับ มือนี้มาพ้อกับแอดช่วง บ่ายๆแรงๆเนาะครับเนาะมือนี้แอดมาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเสริฐนะครับพ่อเสริฐเซียนคำนวณครับผม <laughs> อ่ะพ่อเสริฐกำลังไหว้ศาลอยู่ครับ หลังจากงวดที่แล้วนะครับ0193 ตัวแตกครับ นะครับ ช่วงตองวดก็ได้ลงให้เบื้องแล้วล่ะครับสำหรับแนวทางของพ่อเสริฐเนาะแต่ว่าพ่อเสริฐว่าเดี๋ยวโค้งสุดท้าย นะครับ มาอีกรอบหนึ่งว่าสั่นว่าสิมีการเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงอีหยังบ่สำหรับตัวเด่นตัวเน้น นะครับ หรือว่า สิมีตัวใหม่เข้ามาบ่ นะครับ หรือสิเปลี่ยนตัวเน้นบ่ประมาณนี้ครับผมนะครับ ตอนนี้พ่อเสริฐยังบ่ทันได้ พร้อมนะครับ เดี๋ยวจังใดกัน รอสักแป๊บหนึ่งครับผม นะครับ งวดที่ผ่านมาพ่อเสริฐฟันแบบมั่นใจมากๆครับ บอกว่า 9 อยู่หลักหน่วยว่าสั่น แล้วก็ ตัวเน้น 019 ครับ เต็มๆนะครับเนาะ 019 เนี่ยคือเข่าเต็มๆเลย เข่าตัวเน้นพร้อมนะครับ นะครับ นี่กะ ศาลบ้านพ่อเสริฐอยู่ด้านข้างครับผม ที่จริงนะครับ ปู่ที่อยู่ศาลนี่เคยให้โชคให้ลาภพ่อเสริฐ หลายงวดคือกันที่ครับนะครับ ตอนนั้นนี่ แม่บ้าน ถูกติดต่อกัน3งวดนะครับ ลูกสะใภ้ นะครับ ถูก4งวดติดครับผมแต่ว่า แอดก็เลยไปขอถ่ายทำคลิปนะครับ แต่ว่า งวดนั่นนะครับมันบ่ออก นะครับ แต่ว่ายังมาเห็นรถพ่อเสริฐครับผมโอ้ทะเบียนรถเห็นแล้วคืองามแท้เนาะ รถตุกๆครับผมทะเบียนรถ3189ว่าสั่น <laughs> 3189ครับผม พ่อเสริฐฝันเกี่ยวบ่เนาะฝันเกี่ยวทะเบียนรถในบ่น้องงวดนี้นะครับ เอาเดี๋ยวจังไรกะ พ่อเสริฐเอาสมุดมาแล้วครับผมเดี๋ยวไปพูดคุยกับพ่อเสริฐพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผมพ่อเสริฐครับ
ครับผมสวัสดีครับสองคนมีโชค
ครับผม
เขามาจับแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเสริฐ
มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายที่พ่อ
โค้งสุดท้ายก็มีอีดี
รุ่น3ตัวแตกเฉยงวดนี้ก็ได้
มีอีดีโค้งสุดท้าย
หลัง ครับหลังจาก019 3ตัวตรงๆแตกมาแล้วงวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
แมน งวดนี้พ่อเสริฐก็มีความมั่นใจว่า ก็ บ่สามตัวก็น่าจะสองตัวก็น่าจะแตกที่หรอก
บอ3ตัวกันอาจจะมี2ตัว
แมน
แต่ว่าโอ้อย่าเพิ่งเปิดเด้อผู้เพิ่นเป็นบุญก็ได้ใจเย็นๆเด้ออย่าเผาเปิดเพลงเด้อ
มันสลองก่อนบ่
อึบ หลังจากที่อันนี้เป็น ตอนตองวดเนาะพอเนาะ
แม่นตอนต้องวด
ที่จริงตอนตองวดพ่อเสริฐก็มีตัววงให้แล้วล่ะพูดถึงน่ะ
แม่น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 
แต่ว่าเฮากลับมาเน้นย้ำมาเน้นเนาะมาเน้นมาย้ำมาพิจารณาโค้งสุดท้ายว่าสิมีหยังเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่าสิ เน้นตัวใดเพิ่มเติม
ชุดแรกก็ชัดเจนอะไรเลขนะ
ครับ
แค่แต่ว่ามือนี้พอเสือที่ฟันท่งให้เม็ดที่มันสิร้อยเท่านั้นล่ะ
ครับ ครับ
มีโอกาสร้อย
อันนี้ต้องงวดเนาะ
แม่นแม่น
เด่น6ฟัน3ตัวเม็ดเดียว 561นะครับตัวร่องมากก็คือ051
แม่น 561
061นี่ละ
แม่นแม่น
นะครับเนาะ
แม่น
ส่วน2ตัวกับ6116เลยมาพอเป็นตัวกลับไปกลับมาเลย
แม่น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 
นะครับล่าง
ล่างก็ยัง ล่างก็ยัง70 80ที่เขาเจ้ามื้อนี้พอเสือที่ฟันธงไปอยู่ที่80ที่ว่าเลขดับมันน่ะ
โอ้ ตอนแรกเคย70แต่ว่าระวัง 79บาดนี้มื้อนี้สิมาฟัน80พร้อมแม่นบ่ครับ
แม่น 80 เลขดับมื้อนี้เขาจะว่าเลขดับว่าซั่นพอเสือที่ปล่อยเลขดับ เขาจะว่า
สิไปดับเลขดับของข้าเจ้าเป็นเลขเด่นเลย
แม่นครับแม่นแม่นเขาจะว่าดับพอเสือที่ปล่อยเป็นเลขเด่นงวดนี้
อ้าว ครับ นี่ ครับเอาบาทนี่พอเสิร์ชบ่ว่าดับกะสิบ่ดับดอกสิเป็นเด่นไปจังไดบ่จัก ก็พอเนาะ ที่จริงเลขล่างมันมีอยู่3หางดิแต่ว่ามันกลับซื่อๆเนี่ย7007
แม่นแม่น
8008 7997นะพ่อ
มันมีตัวนึงแทรกเข้ามาอีกแล้วพอเสือที่ให้เบิ่งดอกมันตัวไหนแทรกเข้ามาอีกตัวนึง
บ่ เอาใส่บาทนี่เอาบาทนี่ชุดที่พ่อเสิร์ชเฮ็ดไว้ล่าสุดนี่บ่
ในชุดนี้ล่าสุดก็คือ
ผม
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก็คือ คือวิน คือวิน
ครับ
วินนี่1 2 4 5 6เป็นยังพอเสือคือเฮ็ด หาไปท้ายอีกแค่ที่เลขวินมันมี5ตัว
ครับ
พอเสือไปคือเฮ็ดไป 6ตัวบัดที่นี่
โอ้ย <coughs> วันนี้จะได้ปิดเสียง ไอ้นั่นนี่ว่าจะได้ไปพากเอาไหม <coughs> สองตัวบน ยังเป็นชุดเก่าอยู่บ่พ่อ
ชุดเก่าพิจารณาตัวนี้แทรกเข้ามา
อ๋อมี55กับ56แทรกเข้ามา
ตัวนี้แทรกเข้ามา
นะครับ
ชุดนี้ชุดเก่าเบิดน่ะ
อันนี้เป็นชุดเก่าเมิดแต่ว่ามี55กับ56แทรกเข้ามานะครับ55กับ56แทรกเข้ามา
ตัวนี้ก็ยังคงเดิม
ครับ
แต่ตัวนี้แทรกเข้ามา
ยังคงเดิมแต่ว่า29แทรกเข้ามา
ครับฟันตัวนี้ฟันที่80นี่
ครับฟันที่นี่2ตัวนี่ละแดงๆนี่ละ
แม่นทั้งแดงสองตัวนี้ละตัวฟันแต่ว่าตัวนี้ล่ะคือว่าตัวเขาจะว่าเลขดับนี่ล่ะมันถีผ้ามากมากเลย
นะครับ ครับ ไปเป็นสี่หางเนาะมันนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
นะครับส่วนบนนี้ ฟันบนนี้พ่อ
แม่น
โอ้ 3ตัวระวัง255
แมนตัวนี้แหละมันจะไม่กิน คือว่าตัวมันจะตัวนี้แหละมันหลอกมาลอยกินคนน่ะ
เอ้า 561บ่เน้นบ่ครับบัดนี้
หาพวกนี้นี่ก็คือตามเดิมเมื่อก่อนแต่ว่าให้ระวังตัวนี้ที่สุดเด็ก
บ่
ชุดนี้แล้วมันกับนั้นมันกับคนมันกับกระแสมันแห้งไว้เราตัวเนี้ย
ครับ
พอเที่ยวเขาล็อกหนีมันจะมาเป็นตัวนี้ทันทีเลย
ครับ
ถ้ามันล็อกหนีมันจะเอาตัวนี้มาออกทันทีเลยเด็กนะ
ครับ
กระแสมันเป็นที่ก็ตามนี่แหละ
แสดงว่า61นี่ยังเน้นอยู่เหมือนเดิม
วิ่ง แมนเนี่ยคือเขา
16นี่ยังเน้นอยู่คือเก่า
แมนคือเขาเด็กคือเขา
61ยังเน้นเหมือนเดิมวงหลบอย่างไร
ตัวนี้คือตัวระวังซื้อเนี่ยระวังว่า
อันนี้ระวัง
ระวังเนี่ย
ครับส่วนตัวนี้ก็ยังเน้นอยู่เหมือนเดิม
แมนคือเขาคือเขาคือเขา
561ยังเน้นเหมือนเดิมนะครับ
คือเขา คือเขา
แต่ระวัง
ระวัง
ครับ
วิ่งรูดกับหากับหนึ่งบนนี่เขาน่ะ
ครับ
วิ่งรูดล่างกับ7กับ0นี่เขา
วิ่งรูดบน5กับ1วิ่งรูดบน5กับ1
วิ่งรูดล่าง
วิ่งรูดล่างวิ่งรูดล่าง7 กับ 0วิ่งรูดล่าง7กับ
7 กับ0 หลักหน่วย
0นะครับหน่วยบนหลักหน่วยบนมี1กับ5นะครับหลักหน่วยบนมี1กับ5หลักหน่วยล่างก็คือ0กับ7อ๋อ0กับ7นี่สิเป็นหลักหน่วยมันบ่พ่อ
แมน
โอ
มันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบเลขสองตัวเนี่ย
้ ครับ
เป็นไปได้
เอาง่ายๆเลยถ้าเบื้องตามนี่แล้วเนี่ย นอกก็คือตัวที่พ่อเน้นให้นี่แหละ
แมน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 
นะครับ 70 70 80นี่แหละ
แมน
นะครับมีเท่านี้
แสดงว่ามีความมั่นใจอยู่จังค่อยลงย้ำแบบเก่า
ครับ
มีความมั่นใจอยู่
ครับผม
ก
เอา
ไอ ฝากหมายเลขโทรศัพท์ให้เขาเจ้าติดตามแนวทางต่างประเทศพ่อเสริฐแน่
ครับผม
หมู่บ้านเนี่ยรู้สึกว่ากระจาย หมู่บ้านกระจาย
<laughs> ครับ
วิ่งนะวิ่งกระจายข้างบ้านโอ้ย
ครับ
สุดยอด หมายเลขโทรศัพท์พ่อเสริฐกะ081
081เนาะ
921
921
4309
4309
เห็น FC มันคอมเมนต์เขามาหลายมาคอหลายเขาจะไปเขาจะติดตามแนวทางหลากหลาย
เอา ส่วนนี้ก็เป็น เบอร์โทรพ่อเสริฐ นี่ นะครับ เบอร์โทรพ่อเสริฐ
ก็ชัดเจนละพี่น้อง FC ชัดเจนละคือ561จะได้กับบ่เปลี่ยนหรอก
ครับ
เพียงแต่ว่าใส่ตัวระวังคือ255น่ะ
ครับ
ให้ระวังสุดๆเลยอย่าประมาทเด็ดขาดเพราะว่า
สองอาหารที่พ่อ
แม่นมันสิลอยได้ล่ะ จะได้การลอยคัน
<laughs> ครับ
มันจะลอกนี้จากซุ่มนี่น่ะ
ครับ
แน่นอนเลยล่ะพอเลขมันกระแสมัน161 15 16ดังกันบ่
ครับ
บัดนี้ มันจะเอา25บ่25กับ255ทันทีโลดล่ะ
ครับ แล้วก็มีเลขฝากจากแม่บ้านของพ่อเสริฐนะครับ
เออ
<laughs> นะครับ662นะครับ
662
มีที่มาที่ไปจังไหนนี่ก็คือ
ถ้ามันออกของว่าอะไรจะค่อยตาม
มีละ มีละที่มาที่ไปแน่นอนครับ ตองเดียวเลยครับ662นะครับ
ถึงมันก็จะได้เลขพอเสือชุดก้อนอยู่
ครับ
62น่ะ
แมน62กับอยู่ในเลขของพ่อเสริฐนี่เนาะ
นะ
61มา62
ก็น่ารุ่นอยู่น่าเสี่ยงอยู่
<laughs> ครับ
ว่าเขาว่าเขาสิเปลี่ยนสาร
อ่ะ โอเคครับผม
ครับผม ชัดเจน
บ่แม่นตัวเขาเคยได้ซื้อเลขตัวนี้
อย่าแสเพิ่นอัดคลิปอยู่
เอาพ่อเสริฐครับผมจากไหนกะขอบคุณพ่อเสริฐหลายๆเนาะครับเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับผม ครับสาธุสาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยพี่น้อง FC ร่ำรวย